่านสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารกกัเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อยๆวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบประการแต่ถ้าตัดได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้5ก็เป็นพระสกิทาคามีถ้าตัดได้สก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นเขามรนดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นปะโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ่มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นปะโสดาบันคิดว่าได้เป็นปะโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดช่างลงไป เราจะไม่พ้นเขตอบายภูมฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพียงว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชนสามรายการคำว่าขอบเขตของสังน์กตหมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายองสังโยชนสามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้น ทำจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์เขาสังโยชน์ก็คือหนึ่งสก,กายะทิฏฐิอารมณ์เขาสังโยน์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่ในร่างกายร่างกายไม่ในเราอารมณ์สันโยต์เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องคานตัดทำลายอารมนี้ทิ้งไปให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกปรกหรือไม่สกปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวงเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกัน ปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไปเรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้น <c oughs> ในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหนตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนเราะมัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสงรมความดีไว้เข้าไปแก้สัญยชน์ข้อที่สอง สัญญาณก่อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนงองพระองค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามราการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาอข้อที่สาม,มีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสัทธาหัวเต่าฝุกเข้าผูกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อของบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ศีลเตาต้องรักษาให้แน่นอนเฉพออาะกระวาดมีศีลห้าคือศีลมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าประการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องขขาเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีลเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารม์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไม่เสมอ <c oughs> แล้วก็ส่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ ทรงศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นเชี่อวอบายภูมโนสีบริการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีจะไม่มีสําหรับเราไปทุกชาติทุกสมัยถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเชชื่อว่าอบายภูมิโนสีไม่ไปกันแน่ ทานที่จะมาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์หรือพรหมถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมรไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเรื่องต้นที่บรรดาเต็นพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืม ต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้าวันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็ไม่ได้หมายมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นเดเพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไง เวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถนงอบายภูมิเบื้องตน้นคือขั้นสัตว์เดชานเราตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศินไม่ใช่อกาสไม่ใช่บาปที่ละเมิดศินไม่ใช่ระบาบป,ปรามาตพระไตรศาณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นตน้น เป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บเข้าไปทันทีเกิดที่นั่นทันใดแล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตวติฉานตอนที่เป็นสัตรัจฉานเกิดมีความรักในพระบา <c oughs> เจกพระเจาเมื่อตายจากสัตตจชานคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนัข ก็ไปเกิดเป็นเทวาดาบนสวรรค์เช่นดาวะเดิงสติวโลกนี่ถ้าท่านหลายได้ฟังใครเขาพูดว่าสัติริชานทําบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวันเทพบุตรก็ดีท่านเอราวันเทพบระบุเป็นช่างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาขมานุ ใช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้เอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณะตายจากความเป็นชาติไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามเอราวัณเทพบุตรก็รวมความว่าสติฉันก็ทำบุญได้เทวดาหรือผรมก็ทำบุญได้มีผลเช่นกัน ก็ขอนำเรื่องราวเขา,าสระรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทโคตกาิกาย <c oughs> มาในเรื่องสาม,มาวดีท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีาเรียกว่าโกตุฮาลิกะโกตุฮาลิกะคนนี้ท่าน เป็นคนขอภยัยตืเป็นคนยากจนหนีภยัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าหลายวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่าคือลูกเล็กๆล,ลูกน้อยก็คือหมายลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> ต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมผีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินและอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือทรงชีวิตอยู่ได้คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท มีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกระดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านกระดุมพีก็นคนจัดทาหารมาเลี้ยงก็ไปอาหารประเภทที่คนใช้กินเล้วคนรับใช้เขากินเจ้ว่าเลวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวย เขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสาหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนๆนี่ยตมาเองเขาเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร่อยอร่อยได้เกินเห็นคนอื่นก็ากินหมวกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจ ว่าถ้าเรารวยเมื่อไร่จะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกตุฮริกะหรือว่าตั้งกุดุมพีให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วน เวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ถ้าจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำเอามาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตุฮันิกาชามหนึ่งพัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธอยจะไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมากน่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมา ก็กินกันคน,นชามมันก็ทรงชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วคำว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนก็เธอว่าเธอนัดใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกินเมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหม ถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตัฮริกะก็บอกเอาความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านกด็ดมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิดท่านก,ก็ท่านเองท่านกำลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาิ ข้ามาทุกปายาตเป็นข้าที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ำรวยกับมหาเศรษฐีกบกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนลงมากินบ่อยๆไม่ได้นานนากินครั้งได้แต่อย่างท่านโกดุมพีท่ากินได้ทุกวันทุกเวลาข้ามาทุกข์ปยายาเขาทำยังไงไม่ขออิิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาปเปล่า เมื่อท่านกินข้าวมาทุปญาติหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั้นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมียก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมามันดีก็เราซึ่งเป็นคนมาก เราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมาทุพายาเนนั้นนานได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การเที่รลิ้มชิมรสข้าวมาทุปายาตแม้แต่เอาเศษก็เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยไ,ไ,มไม่เคยได้พบทั้งนี้ข้าวมาทุพายาตตปน็นข้าวมีราคาแพงมาก เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกะหาคมพีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดจะเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากันนะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้นเธอกินข้าวหมดชามรถชามหลังตามพบาลีบรกหลงกำลิง ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลียไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดือดท่สมานในกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไปดีนนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันคือไม่เกาะกับร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศมานกายสำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรือทิศมานกาย จิตมีสภาพคิดอธทิย์สมารกายคือกายก,กายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิด ตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิพยานเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านอย่าเรียกว่าอาทิตสมาในกายเป็นกายที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันไปทำโน่นทำนี่ทำนั่น นั่นแกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้าก,กายตัวนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มันออกจากกายเนื้อเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที <c oughs> ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าไหก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านขหาบดีนี่แหละบรรดาท่านพระตถาคตยี่งคิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามาตพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึงเป็นได้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีและหมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่างและทิศสมาลกายออกจากร่งางก็เข้าสู่คันของสุนัขทันทีเข้าท้องหมา นี่จำใบบรรดาทพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิและวิปสัสสนาญาณรมอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในศิลให้ทรงตัว จาขานุกสตินึกถึงกระทนการบริจาคคือการให้เทวตานุสติถึงถึงนึกถ,ถึงความดีของเทวรรดาเป็นตนอีองค์สมเด็จพระทศพลแนะนําให้ทําอย่างนี้ที่จะบอกว่าทาให้เป็นฌานชานคืออารมณ์ชินตาลนึกถ,ถึงความดีต่าบริการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตาย ไม่ยามปกติก็นึกได้บังนึกไม่ได้บางลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจทรงอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาเรนึกถึงให้ส่งตัวไม่ทั้งสองสามนาทีก็พอให้ชินเมื่อเวลาใกลยย้จะตายจ,จริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปถึงเป็นเทวดาหรือพรหมทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดีก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธานุสติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกัน ต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเมื <c> ่อ <oughs> เขาเกิดเป็นสุนัขอาศาัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ได้เด็กอาการก,ก็การแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้าง ก็รวมความว่อขาบรรดาท่านพุทธบริษัั้งหลายเพื่อทราบว่าสัตว์ฉันทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วเขาเสียงใจเป็นเกิดเป็นสัตว์ฉันได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคจเจ้าทรงตรัสต่อไป ว่าหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วเขาก็โคตรปเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกาับดีรักมากท่านกาับดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระพุทธเจ้าท่านกาับดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ๆเวลาจะไปนิมนพระบาเจกพระพุทธเจ้าก็ นำเออเจ้าจสุนักแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระปฎิคพระพุทธเจ้า,จาการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงสัญญาณจุดที่ใดที่ท่นมหาเศรษฐีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆที่หนาทึบ มหาเศรษฐีแล้วกระบดีท่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยูยย่ไปถึงต้ก็ตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองแต่ลําพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชกครว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าเวรสาใกล้เข้ามา พระบระเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นลาท่านท่านก็หาบอดี <c oughs> ขอไปจำเป็นสาที่พวกเขาคันธามาตอันเป็นที่อยู่ของพระบัจเจกพระพุทธเจ้าทั่วไปเ <c oughs> <c oughs> มื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบระเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบระเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบั้งหอนบั่งส่งเสียงสแสดงนึงความรักความเคารพ พอพระบาเจพระเจ้าพ้าพนสายตายของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพราะความรักในพระบาเจกับพระเจ้า,าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบาเจพระเจ้า แต่เรื่องความรักในพระบะเจกับพระตเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไม่เถียงรักแน่รักและมีความเคารพแลวก็แสนรู้ที่บางครั้งพระบะเจกับพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านท่านก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าใต่ขอแกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสสบงให้กลับไอตอนดึงชายสสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะพระเบเจพทธเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสําคัญคือสสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักปกลกเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนัขหนึ่งก็เห็นจะเป็นชีพเลยรวมความว่าพระเจ้าพุทธเจ้าลองแล้วหลอกอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านมีแสดงนิงความรักในมันมันรักพระบาเจ้าพุทธเจ้ามากจริงๆพระอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้ระบรรดาทดร่ทนพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพระบาเจ้าพุทธเจ้าแสดงนิงความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระเพเจ้าบันดานให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบ,สบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเห็นไมบันดาแทนพุทธบริสัต์ชาติที่ชั้นก็ทาความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่ขับราชการกันว่าโคศกเทพบรุต คำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกเขาเประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสลาที่ญาโยมจะทำบุญก็ดีในวัดที่เขาทำบุญกันก็ดีในงานต่างๆที่ทำบุญก็ดีถ้ามีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้ขยายเสียงช่วย กรุมความว่าโคสกงที่บทเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปถึงหกสิบโยต์้าวะราะเต็มเสียงดังกล้องชั้นดาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงสเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกนี่ม,มีมีเวลาอยู่พันปีทิพย์ ือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีเขาดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์ตีร้อยปีเท่ก็หนึ่งวันเขาดาวดึงแต่สำหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันของเทวดา ว่ากี่ปีทั้งธรรมดาแล้วนับเวลาเท่าไรของเมือมนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทำบาปเพราะมีเจตนาปราโมทยพระไตรชนาคมแต่าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายความอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสติฉันไดอย่างใดอย่างหนึง่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สติฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบานตอนลงนรกไปเลยที่เราบรรดาแตนพุทธบริษัทยิ่งขอบรรดาแตนพุทธบริษัททันหลายจนระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลานึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการไม่ละเมื่อศีลทั้งกายวาจาและใจอาราบ,บันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทำได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแล้วเวลาหมดสามสิบนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสหนะ้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี